สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูการอัปเดตครั้งใหญ่ของ React เจ เอส นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะ React เนี่ยมาถึงเวอร์ชันสิบแปด แล้วนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดณขณะนี้เลยนะครับแล้วก็มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆมาด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่ามีฟีเจอร์หลักๆอะไรบ้างที่ React สิบแปด นะครับเขาเพิ่มมานะครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันนะครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูกันเลยว่ามันมีฟีเจอร์อะไรใหม่บ้างใน React สิบแปด หรือว่าใน React เวอร์ชันสิบแปด นี้นะครับโอเคครับทุกคนก็มาดูเรื่องแรกเลยนะครับนั่นก็คือ new Root API นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คือปกติเนี่ยเวลาที่เราจะทำการ render app ของเราไปที่ root บนเว็บเพจนะครับเราก็มักจะเขียนโค้ดตามรูปภาพตามนี้นะครับที่ผมแสดงขึ้นให้ทุกคนดูอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะถูกเรียกว่า Legacy Root API แล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Root API ที่มันเก่าแล้วนะครับอ่ะก็ลักษณะตามนี้นะครับโค้ดนะครับแต่ว่าใน React สิบแปด นะครับเราเนี่ยจะเขียนต่างออกไปนะครับก็คือเราเนี่ยจะมีการสร้างตัวแปร root ขึ้นมาใหม่เพื่อใช้กับ method ใหม่ที่มีชื่อว่า create root นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะทำการส่ง root element นะครับหรือว่า pass root element นะฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการใช้ root render เพื่อทำการส่ง app component ตามมาเป็นลำดับชั้นตามนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะ ก็นี่ครับจะเป็นโค้ดตัวใหม่ที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้ใน React สิบแปด นะครับ ก็ตรงนี้ทุกคนจะเห็นนะว่าเราจะเปลี่ยนจาก react dom render ไปเป็น react dom create root นะครับ ตามด้วยจะมีการใช้ root render แล้วก็ render ในส่วนของ app component ของเรานะครับ ทีเนี้ยหลายคนอาจจะสังเกตว่าจริงๆ ผลลัพธ์ของทั้งสองวิธีเนี่ยมันก็ไม่มีความแตกต่างกันใช่ไหมนะครับ ตรงนี้จริงๆก็ใช่นะครับ ไม่ต่างกันเลย แต่ว่าขั้นตอนการเขียนเนี่ยมันต่างกันนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเขียนแบบใหม่เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถใช้สิ่งใหม่ๆใน React สิบแปด ได้นะครับ เช่น concurrent feature เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาพูดทีหลังนะนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้ตัวแรกนะครับก็คือจะเป็น concurrent feature สอง ก็คือ automatic batching ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะที่เราสามารถใช้งานใน React สิบแปด ได้นะครับผม ก็ถ้าใครอยากใช้ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับในส่วนของ Concurrency feature นะครับ ส่วนของ Automatic Batching ก็จะต้องเปลี่ยนโค้ดตามนี้นะครับผม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นตัว legacy root API ได้นะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นตัวเก่าเนี่ย ก็คือเราจะไม่สามารถใช้ในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ใน React สิบแปด ได้นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้มาดูส่วนต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Concurrency นั่นเองนะครับซึ่งใน React สิบแปด เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มนะครับ ก็จะเป็น concurrent feature หรือว่า concurrency เข้ามานะครับตรงนี้ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า concurrency คืออะไรนะครับ อ่า ตรงนี้จะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือ Concurrency เนี่ยมันจะเป็นความสามารถในการที่จะประมวลผลหรือว่า execute นะครับในส่วนของ task การทำงานต่างๆ หลาย ๆ ตัวได้พร้อมกันนั่นเองนะครับผม ประโยชน์ของมันก็คือมันจะทำให้แอปเนี่ยมีความ smooth ขึ้นนะครับ จะทำให้ผู้ใช้งานหรือว่า user เนี่ยไม่รู้สึกว่าแอปเนี่ยช้านั่นเองนะครับผม หรือว่ามีการ lag เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของ concurrent feature เนี่ยเขาจะมี hook สองตัวนะครับที่เขาจะถูกใส่เข้ามานะครับเพื่อที่จะช่วยให้อ่าเว็บไซต์เนี่ยมันทำงานได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าตัวแรกนะครับนั่นก็คือจะเป็น use transition นั่นเองนะครับผม ซึ่ง use transition เนี่ยมันจะทำให้ component เนี่ยไม่ต้องเข้า loading state ที่ไม่จำเป็นนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะทำการรอ content ที่จะโหลดก่อนการเคลื่อนย้ายไปหน้าถัดไปนั่นเองนะครับ component เนี่ยสามารถที่จะเลื่อนระยะเวลาในการทำ data fetching ก็คือเป็นการดึงข้อมูลนะครับ จนกว่าจะมีการ render ภายหลังเพื่อให้สามารถที่จะแสดงการอัปเดตที่สำคัญกว่าในทันทีนะครับ ซึ่งการใช้ use transition hook เนี่ยมันจะมีการ return สอง ค่าใน array นะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง เลยจะเป็น start transition นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการทำ callback นะฮะ เราสามารถใช้เพื่อบอก React ว่า state ตัวไหนที่ต้องการเลื่อนระยะเวลานะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยในการรักษา U I responsive รวมทั้งการ interaction กับเว็บไซต์ด้วยนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ is pending นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น boolean function นะครับ ที่ใช้ในการตรวจสอบว่าสิ่งที่เราเนี่ยมีการรออยู่ มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงเสร็จสิ้นหรือยังนั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็คือจะเป็น hook ตัวแรกนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน concurrent feature ก็คือ use transition นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น use deferred value นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยปกติเวลาที่เราเนี่ยจะมีการทำอ่าการคลิกหรือว่า hover อะไรบางตัวนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันอาจจะเกิด action นะครับบางสิ่งเกิดขึ้นมาทันที ซึ่งตรงเนี้ยมันจะส่งผลต่อ U I responsive อย่างมากนะครับ การใช้ use deferred value เนี่ยจะเป็นเหมือนการหน่วงเวลาการทำ action ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นทำให้ U I responsive เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ยกตัวอย่างโค้ดตามนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นอ่า text input นะ ก็คือจะเป็น input ที่ให้เราสามารถพิมพ์ข้อความอะไรเข้าไปได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งตรงนี้ถ้าทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผลลัพธ์ของโค้ดเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะใส่ input ที่เป็น text เนี่ย แล้วก็แสดงผล input ที่ใส่เข้าไปได้ทันทีนะ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้มันมีความรู้สึกแบบว่ามันมีความ responsive เกิดขึ้นนะครับ เพราะตรงนี้ถ้าทุกคนสังเกตในส่วนของ component my slow list เนี่ยนะครับ ผมจะมีการใส่ delay ไว้ สอง วินาทีนะครับ จากการใช้ use deferred value hook นะครับ ก็คือที่ผมมีการกำหนด timeout ms นะ เป็น สอง วิหรือว่า สองพัน millisecond นะครับ ก่อนที่จะมีการอัปเดตนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้สามารถที่จะ render ด้วย text หรือว่าข้อความณปัจจุบันได้ทันทีนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือจะเป็นในส่วนของ concurrent feature นั่นเองนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ hook use transition แล้วก็ use deferred value นะครับ โอเค ทีนี้มาดูส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นในส่วนของ suspense A P I นั่นเองนะครับ ซึ่ง Suspense A P I เนี่ยมันจะมี component นะฮะที่เป็น suspend component เนี่ยเขาจะให้มา สอง ตัวด้วยกันนะนะครับอ่ามาพูดถึงตัวแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือจะเป็น component suspense นะครับอ่าก็โค้ดตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งการใช้ suspense component เนี่ย มันจะทำให้ component ที่อยู่ใน suspense เนี่ยสามารถรอได้ก่อนที่จะมีการ render นั่นเองนะครับ โดยมันสามารถที่จะแสดง text ใน fallback ขณะที่รออยู่ได้นะครับอ่ะยกตัวอย่างตามโค้ดตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ component profile details เนี่ย มันกำลังมีการรอ async เอ พี ไอ ที่จะถูกเรียกเพื่อไปดึงข้อมูลหรือว่า fetch ข้อมูลบางอย่าง ซึ่งตรงนี้ในขณะที่มันมีการรอในส่วนของ profile details แล้วก็ profile photo เนี่ย มันก็จะมีการแสดงข้อความขึ้นมาว่า loading นั่นเองนะครับ ตรงที่เรามีการใส่ในส่วนของ property fallback นะครับ ก็จะเห็นว่ามี เอช หนึ่ง loading นะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะ suspense เนี่ย มันจะมี properties หรือว่าคุณสมบัติ สอง แบบด้วยกันนะ หนึ่ง นั่นก็คือ fallback นะครับ fallback เนี่ยคือจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังรออยู่นะนะฮะ ซึ่ง fallback เนี่ยจะแสดงผลลัพธ์ที่ตั้งไว้ออกมา จนกระทั่ง children ใน suspense component ทุกตัวเนี่ยมีการ render เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับอาจากนั้นตัวที่ สอง นะครับ ก็จะเป็น unstable underscore avoid this fallback นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของประเภทแบบ boolean นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการบอก React ว่าจะต้องข้ามขอบเขตการโหลดช่วงแรกหรือไม่นะฮะ แต่ว่าตรงเนี้ยในอนาคตในส่วนของคุณสมบัตินี้หรือว่า property ตัวนี้เนี่ยจะถูกลบออกไปนะครับอ่ะก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ suspense component นะฮะ จากนั้นมาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือจะเป็น suspense list component นะฮะอ่าในส่วนของ suspense list component ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้มีการประสานงานแล้วก็จัดลำดับกับ component หลายตัวที่อยู่ใน suspense เพื่อที่จะแสดงผลแก่ user ให้มีลำดับขั้นตอนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามี component หลายตัวที่เราจะต้องการ fetch ข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่จะได้มาเนี่ย มันอาจจะได้มาแบบมั่วๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ suspense list component ตัวเนี้ย React เนี่ยมันจะไม่แสดง item ใน list ก่อน จน item ก่อนหน้านี้เนี่ยจะแสดงผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะทำให้การแสดงผล fallback เนี่ยมีลำดับขั้นตอนนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ครับในส่วนของ suspense list component เนี่ยมันจะมี property หรือว่าคุณสมบัติ สอง แบบด้วยกัน นั่นก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็น review order นะครับ เราก็สามารถใส่ในส่วนของ forwards backwards together ได้นะครับ จะเป็น สาม ตัวนะฮะ ค่าที่สามารถใส่ได้ ก็ไอตัว review order เนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดลำดับที่ children ของ suspense list จะแสดงผลโดย together นะครับ ก็ตรงนี้แปลง่ายๆครับ มันจะหมายความว่าจะแสดงผลทุกตัวเมื่อพร้อมเลย แทนที่จะแสดงผลแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับอาจากนั้นนะครับต่อจาก review order เนี่ย คุณสมบัติตัวที่ สอง ก็คือ tail นะครับ มันก็จะมีค่าที่เราสามารถใส่ได้ก็คือจะเป็น collapse และก็ hidden นะครับ ซึ่ง tail เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดการแสดงผลไอเทมที่ยังไม่ได้โหลดใน suspense list นะครับ โดยค่าเริ่มต้นเนี่ยจะแสดงผล fallback ทุกตัวใน list แต่ในส่วนของ collapse เนี่ยนะครับจะแสดงผลแค่ fallback ถัดไปใน list นะฮะ ทีนี้สุดท้ายก็คือในส่วนของ hidden เนี่ยก็คือตรงตามชื่อเลยจะไม่แสดงผลนั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็คือจะเป็นในส่วนของ Suspense เอ พี ไอ นั่นเองนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูฟีเจอร์ตัวต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือ Automatic Batching นั่นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ดีมากๆเลยนะครับอ่ะ ทีนี้มาอธิบายกันนิดหนึ่งนะครับว่า batching เนี่ยคืออะไรนะครับ เผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับ batching เนี่ยก็คือมันจะเป็นการรวบรวมกลุ่ม state ที่เกิดการอัปเดตพร้อมกันให้มีการ render เพียงครั้งเดียว เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะมีโค้ดให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ลองอ่าอ่านทำความเข้าใจดูนะครับอ่ะยกตัวอย่างโค้ดตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมี state สองตัวอ่ะก็คือจะเป็น count แล้วก็ flag ใช่ไหมครับ ที่มันจะต้องมีการอ่ารอการอัปเดต โดยการใช้ click event ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย React มันจะทำการรวมทั้งสอง state ตัวเนี้ยให้มันอยู่ในการ render ครั้งเดียว หรือว่า one re-render นะครับผม ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนลองเอาไปเขียนดูนะครับ ลองเอาโค้ดตรงเนี้ยไปลองเขียนดู แล้วลองสังเกตผลลัพธ์ดูเนี่ย เวลาทุกครั้งที่เรามีการคลิกเกิดขึ้นเนี่ย React มันก็จะมีการใช้แค่ render เดียวเสมอนะครับผม แต่ว่าตรงนี้นะครับ React เนี่ยก็ไม่ได้ทำอย่างนี้เสมอไปนะ ก็คือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการ fetch data แล้วก็มีการเกิดอ่า handle click update เกิดขึ้นเนี่ย React เนี่ยมันจะไม่รวมทั้งสอง state แล้วก็มันเนี่ยจะอัปเดตทั้งสอง state เนี่ยแยกกันนะครับ ตรงนี้เหตุผลก็เพราะว่า React เนี่ยแค่ทำการรวมอัปเดตที่เหมือนกันเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดการอัปเดต state หลังจากที่ event เนี่ยมันมีการถูก handle ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ถูกรวมนั่นเองนะครับ ซึ่งปัญหาตรงเนี้ยมันจะมีมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตรงนี้แหละก็เลยทำให้ React สิบแปด เนี่ยได้มีแนวคิดเกี่ยวกับการ batch ใหม่นะครับ ก็คือตรงนี้จะมาจาก create route ใน new Root API นะครับ ที่มันจะมีการรวมทุก state ที่รออัปเดต โดยไม่สนว่าจุดกำเนิดเนี่ยมันจะมาจากไหนนะครับ ตรงนี้ก็หมายความว่าการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นใน timeout ใน promise ในอ่า event handler อะไรเงี้ย หรือว่า event อะไรก็ตาม มันจะถูกรวมกลุ่มเหมือนกับการอัปเดตใน React Event นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือมันจะทำให้เกิดการ render น้อยลง แล้วก็จะทำให้ performance ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ยดีขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับผม อ่ะก็ดูโค้ดตามนี้นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าอย่างเช่นผมมีอ่าในส่วนของตัวฟังก์ชัน handle click นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอ่า set timeout อาจจะมีการ fetch หรืออาจจะมีการ listen event อะไรเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยใน React สิบแปด เนี่ยเขาจะมีการรวมกลุ่มการอัปเดตอัตโนมัตินะฮะ โดยไม่สนว่ามันจะเกิดการอัปเดตที่จุดไหนนะครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาลองติดตั้งนะครับ แล้วก็ใช้งานตัว React สิบแปด นะครับ ก็คือเป็น React เวอร์ชันสิบแปด กันดูนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็น Vite เจ เอส ตัวนี้นะฮะ ก็ให้ทุกคนไปติดตั้ง Node.js ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ อ่าทีนี้เนี่ยผมจะ ซี ดี นะครับเข้าไปที่อ่า desktop นะครับ ก็จะสร้างโปรเจกต์ที่ desktop นะครับ ใช้คำสั่งนี้เลยนะครับ npm init at vite js slash app นะครับ อ่า enter ไป โอเค ก็ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนพิมพ์ y ไปนะครับ อ่ะทีนี้ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของทุกคนนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่า react dash eighteen นะครับผม enter ไป แล้วผมจะเลือกเป็นอ่า select framework ก็คือเป็น React นะครับ enter ไป อ่าก็เลือกเป็น React ตัวนี้ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ให้ทุกคน cd เข้าไปที่โฟลเดอร์อ่า react dash eighteen นะครับ อ่า enter ไป แล้วก็ใช้คำสั่ง npm i นะครับผมในการติดตั้งแพ็กเกจต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาด้วย V S Code นะครับ อ่า โค้ดจุดนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยให้ทุกคนมาที่ package.json file นะครับ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่า อ่า ในส่วนของ dependencies เนี่ย React นะครับ มันยังเป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด อยู่เห็นไหมนะครับ React แล้วก็ React ดี โอ เอ็ม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้ง React สิบแปด กันก็ให้ทุกคนมาที่ View แล้วก็เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ อ่ะก็ตรงนี้ครับให้ทุกคนเนี่ยใช้คำสั่ง npm i react add rc นะครับ แล้วก็ react dash dom add rc อ่ะกด enter ไป อ่าโอเคนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนเนี้ยเวอร์ชันมันจะเปลี่ยนแล้วเป็นอ่า React นะครับ สิบแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ dash rc จุดสาม ตามนี้นะฮะ ทีนี้ลองมา run project ดูก็คือใช้ npm run dev อ่านะครับ โอเค อ่า นี่ก็คือจะเป็นอ่าแอปของเรานะครับ run แล้ว ทีนี้ลองมาเปลี่ยนดูนะครับ มาที่โฟลเดอร์ src แล้วก็ในส่วนของไฟล์ main.jsx นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ย เราลองมาเปลี่ยนเป็นอะไรฮะ เป็น route A P I ตัวใหม่ใช่ไหม ซึ่งตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นอยู่มันจะเป็นอ่า legacy route A P I ก็คือจะเป็นตัวเก่าแล้ว แต่ว่าเราสามารถใช้ได้อยู่นะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นตัวเนี้ยก็คือเราจะไม่สามารถใช้อ่าพวกฟีเจอร์ใหม่ๆใน React สิบแปด ได้เท่านั้นเองนะครับผม อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกัน ผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า route นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นอ่าในส่วนของ create route นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะมีการใช้นะครับ route render นะครับ แล้วตรงเนี้ยผมก็จะ render ในส่วนของ app component อ่ะ ทีเนี้ยทุกคนก็สามารถที่จะลบตรงนี้ทิ้งไปได้เลย อ่ะ ให้เหลือเท่านี้นะครับผม อ่ะ กด save by โอเคนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่หน้าเว็บนะครับ อ่ะ เห็นไหม ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้เป็นตัว อ่า new route A P I ตัวใหม่แบบนี้ได้เลย เห็นไหมฮะ อ่า นี่นะครับ โอเคนะครับผม ก็นี่คือจะเป็นการติดตั้งในส่วนของ React สิบแปด นะครับ เผื่อใครอยากจะลองทดสอบนะฮะ ในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้เห็นว่าฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาใน React สิบแปด เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่าอาจจะทำเป็นวิดีโอแยกนะครับ พามาดูว่าเออฟีเจอร์แต่ละตัวเนี่ยมันใช้งานนะครับทำหน้าที่อะไรกันยังไงนะครับ ก็อาจจะทำแยกมานะครับ ยังไงก็อยากให้รอติดตามกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่อง patiphan phengpao Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ